แข็งแท้
ซุ้มใส่รถนะ ใส่แล้วนะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนสมองสุบอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องบีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณถ้ามาตั้งแต่ตีสองตอนนี้สิประมาณสามโมงสี่โมง <laughs> จะเข้าสี่แล้วบ่จักแหละ มาช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นพี่น้อง
เขาไปใส่เต็ม
เถื่อมันสิสุกติ เอานี่แหละเสือ
มันก็ยังได้ปริมาณมันใส่หลายๆมันก็ได้หลาย
อืม
มันเละ
เผาแล้วบ้าน
แต่ตัวนี้สุก
สองสองอันสุดหนึ่งหนึ่งเขานะ
บอกให้ไปหาหัวทำนะแต่บ่เอา มันจังสุกไว้ม่วยเลยมันอึ่ง
เขาเดียวเนาะหัวนะ ตอนนั้นนั่นแล้วก็ได้สิกแค่นี้
ไปหาทางใดมัน สิเฮ็ดสิหา
หัวนะ
หานค้าไผสิไปทันตื่น
ไม่ได้ตื่นแล้วค่ะบ่ คันบ่สี่โมง ไป
ภูเขาเลย
ห้าโมงหกโมงพู้น
ฟ้ามันก็บอกอันนั้นแหละติ
บ่คันอันนั้นเขามีงานเขาก็ลุกให้ กระปุกกันเลยเฮากระปุกเอา แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้
เอาก็สามโมง
ว่าให้เอาแต่วันเห็นนะ
เอาบ่เอาติ
เรามึงบ่ได้ไปเอา บอกว่าควบหมูแต่ยังมาปลูกกูกูจะบ่ได้นอนมาปลูกกูแต่แต่หึง
เออผัวเราก็เมื่อว่ามีว่าว่าผัวมาปลุกแต่หึง
เมื่อแต่หึงๆละชืดหนึ่งหั่นน่ะเมื่อแล้วมาบอกอันนั้นอันนี้ เจ้าก็บ่นบ่รับแล้ววะ
พี่อ้ายน่ะเลาพาคาเล่นคาเบิ่งลายมือ
เออบ่ได้ยินว่าเพิ่นได้เงินได้เพิ่น
ก็บ่ก็บ่เห็นบ่อัน น้ำร้อนก็บ่มีผู้ต้มคาแต่เบิ่งลายมือไผก็เดะ
บ่อยู่
อืม
เบิ่งลายมือบ่เป็น
เตาก็บ่
อยู่นอน
บ่มี
เตาสามอัน
ตามอันกับตัวนั้นจะเฮ็ดอันนั้นอันนี้
บ่สิเอามาแล้วคันเอามาได้ <laughs> เอามาแล้วแม่อั่นเตาน่ะ พี่อ้าย โจมแม่เตาเจ้าน่ะ
ให้ประตูไปตองนี่ ฮุบรถ ไปตองมาฮุบรถ
เบิ่งคนเล็กพี่น้องสิจมเตาแบบบ่ต้องใช้หยังเลย <laughs>
เก่งแท้
แบบบ่แบบแบบบ่ใช้หยังเลยวะ
เติมเตาเตามาบัดนี้ อืม
เฮียงกันนะเฮ้ยเฮียงกันนะ
อืมนี่ก็ได้แหละ
มีอีบ่มวยบัดนี้
มวยมื้อนี้
นี่
ฮะ
หาใช่
ไปหาเอาแถวเฮือน
โอ้ย แล้วสิโจมมาหาหยังบัดนี้
มาพิง
โอ้ย บ่ได้หนาวปานนั้นเด้อ
มันบ่ทันด้อก
โอ ยมาแต่สองโมงขวดข้าวยังบ่สุกจักขวดนี่โอ้ย <laughs> สิได้นอนใหม่
อันนั้นก็ทานดำคือลึกอยู่เด้
หาข้างเอา
ใช้เลยอุ้ม
เขายังเห็นให้
แนวพาหมอเจ้านะ
ก่อนเอามาท่านอยู่ดอก
<laughs> หมูก็หมูแม่คักได้
พิสูจน์เมืองซองมาอีก
หมูเทิกก็มีตัวหนึ่งบ่เอา
มันแม่นอยู่บ่คือบ่เห็นอีหยัง
<laughs>
หมูเทิกก็มีตัวหนึงว่าบ่เอา
ง่าย
บ่แล้วพอๆกันนี่แหละ
มีสี่ห้าโตโลดเดี๋ยว
หมูสีโตบ่ได้ขาย
เขาเจ้าให้เลือก
เท่าไดอันนี้จะพัด
หลานปลาย มาบอกราคานักแท้
ล้านปลาย
ล้านห้า
ล้าน
ห้าแสนห้าสิบ
ล้านหาหาสิบ
ล้านห้าห้าสิบ
ไล่ตามกิโลแล้วนะ
ก็นั่นแหละ
เออ
ไล่ตามกิโลนั่นแหละนี่ ไล่เบิ่งแล้วหกสิบสองกิโลแต่ว่า
เออหกสองกิโล ตัวไปอีกบัดนี้ตัวทักคน
โลละเศร้าหา
ไผก็จนสิมอนเลย
บ่มันมันทับเลยนี่กายค้อนมันจังบ่ทับ
เออ นี่แหละ
ไปแล้วมันมอนเฮ้ยเฮาอยากดำดับ
คือบ่เอาเคียงแปรใส่บ่เคียงแต่มันน่ะกระดับแล้วเว้ย
บ่เอาเออผู้กล้าเขาเลย
เอาเคียงใส่ยังว่ามัน
มันบ่ได้แล้วมันต้องผู้ภัย
คุ้มไฟทางก็
นะ
ย่อขึ้นซะย่อขึ้นแล้วซุมไผ
เออ เออ
โอ้แดงคักอันนี้เนาะ
ดับคือว่าแล้วเต็มเห็นเลย
โอ้ยดาบมีแต่เออ มันไม่ออกแล้วดาบนี้
มึงแน่หัวเขาเฮากะ
บ่ได้บ่สั่งมีคนเงิน
ยังเป็นเจ๋ง
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอามีแพ้แพ้เอาเนาะ
เดี๋ยวเรา
เนี่ย
สงสัยมันง่วงนอน
เขาขูดเอาแล้วครับมันมันเหลือ
แพ้ไหน
มันทะละสว่างนอน เอาอีเลย
เอาแล้วคือบ่ใส่เลย
หัวใส่ได้ใส่เคียง
โอ้นังนังนังเปิด
ป่า
เออ
พี่ก่อนพี่ก่อน
เมเริ่ม
แบบนี้เป็นตาสิได้กินได้หยำแน่
เมฟเมฟ เมฟลงเมฟลง
โอ้ยใส่เคียงแต่ที่แหลมันก็คัก
เออท่านี้ก็ท่านี้ก็ท่านี้ก็
อืม
เรื่องบ่นักเพราะ
ท่านี้ก็
แล้วจะครึ่งอยู่ติ
เออเอาสี่คน
ไผก็สิดับเพราะไผ
สี่คนแล้วพากันเอาอัน
นี่เอาทางกลางใช่ปะ เอาอย่างนี้ใช่ปะ
ขาหมูคนละขาละแล้วบ่มีผู้ใดเห็น
หาคนได้เนี่ย
จับจับจับย่อย่อเอาที่ละ
เออ
อันนี้ยังหมูตอนอีพอแล้วก็แฮงงัวแต่ว่า
ขางเนี่ยนักเลยขูดใช่ปะ นี่รุ่นมาทางนี้ใช่ปะ
เขา
อันนี้เนาะ
บอกคือเขาเห็นอะไรแล้วเขาอันนี้แหละ วางอีพอนะห้องบ่ได้มีไผ
ที่ละขา
สี่คนหรือหกคนว่ามื้อนะ
ใส่คนสามคนคั่วงัวจะว่าเสือกผูกแข้งของกุ้มเกลือ
สามคนบ่ <laughs>
กาหนัง
น้อยเขาสู่เฮาก็ไปประคอง ตอนอ้าวนะ
สี่คนสามคน
สู่เฮาอยู่เมืองไทย
พอเราส่องมาปลุกตั้งแต่สามสักโมงวะ
เอาน้ำพรมน้ำขยะให้มันออก
สองโมงหรือสามโมง
เนาะ
มาปลุกนะ
หน้าบัตรหน้าบัตรบีบนะ
นี่นั่นนะ
เกี่ยวกับเพิ่นตื่นเจ้าของน่ะเพิ่นไปอันถอกกัน
เอา
โอ้ย
น้ำนะ
ยังขี่บ่ถอยอยู่ได้อปื้อยขี่เฮ็ดดินน่ะ
<laughs>
แรงมันสิมันได้อยู่ตัวนี้
โอ้แล้วเนาะ
เบิดเลยเบิดไปสามกิโลเลย
แสดงว่าแสดงว่าบ่แม่นบ่แม่นธรรมดาช่วยหลายเติบกันน่ะหมูตาย
บ่เพิ่นบอกเลข
อืมหาแล้วซื้อ
บอกเลขกับปุ้ย
ขาเนาะ
มีแต่ไรใส่เบิด
มีแต่ได้ใส่เบิดดัก
<laughs> ใส่บ่อัน
เอาไปสูดไป
ใส่นะบ่ ทั้งเจ็บทั้งหินที่บ่
หมูขี้ใส่
เอา
เอา
อะไรอะไร
ล้นไป ล้นไปสูดไปนั่น
บ่เว้ากันแล้วมีแต่หามกับหาม
อืมบ่แล้วอันนี้
หาบ่หามผู้เดียวบ่
สิบ่ได้หามันไปได้อันนี้นะ
มีแต่หามหมอหนึ่งสิหามขึ้นหมอหนึ่งบ่อยู่ลง
อัน
หามันก็ได้
เว้าบ่เข้าใจกันบ่
เว้าบ่เข้าใจกันเลย
อืมบ่เข้าความกันนะว่าง่ายก็ได้ ผู้หนึงไปใส่ผู้หนึงไปใส่คือกันอีก
เมื่อเอาอันนะ
แทนหา
ที่อันชมบักน้อยนี่แหละคือไปเลย
กำลังสิไปถ่ายคลิปเงี้ยงไป
โอ้บ่
<laughs> มันบ่ทันจบ
บ่ให้เราเสียบไอ้ใส่เสียบน้ำแน่เสียบน้ำแน่
โอ้ย
เสียบน้ำนี่
เออใคร
เจ้านั่นแหละ
เอาอันนี้ไป เอามาเอาอันนี้ไปจี้ให้ได้นี่
เอิ้นกูไล่ทางเลยกูบ่จักทางเหตุ
น่ะ
ตะกลมช่าง
จี้มากินข้าวได้นี่
โอ้ เนี่ย
โอ้
โอ้ยมีอีกก็ได้ โอ้โห
โอ้ยก็ใส่เคียงเคียงเคียงดีกว่า
โอ้ยโอ้
เอ้า ปลายมันหายไปไส
ฮะ
ตัวมีตัวแหลมนะบ่
ให้เด้อจ้ะ มันขาดเคนเนาะ
อยู่ในหันเด้ มีมึงนั่นเอามามันเสียไว้ในโกกล้วยแล้วเขาเอาไปแล้วบ่ เขาอยู่ได
เอาไปมักมาเฮ็ดจี้กินข้าวนี่ คำสองคำพอมีแฮง บ่ได้เอาได้นี่
เอาผ้าเสียบให้เลยมันรุดหันเลย
ไว้ไว้อุ้มมันสิล่นไปตัวทีบนะอุ้ม อย่าพาอย่าพา
แต่นี่ให้ในสิกินนี่ กินบ่ทุกคนนี่เนาะบอกถามถามเนาะ
สันบ่ มันซอยกันหั่นเด้อพี่น้อง บ่พี่เขาเจ้าว่าให้เห็นได้ก่อนจังว่านะ
มาถ่ายบ่เดี๋ยวนี้นะเฮาแหละบ่ฮู้ว่าถ่ายได้เด้อ หัวล้วนนะ หันมาหันมา สบายดีพี่น้อง ผักเนื้อผักตัวนี้เด้อพี่น้องซองยายสีพี่น้อง คั่วหมูซอยเพิ่นมื้อนี้
สองไทยสีพี่น้องจ๋า
ซอยทุกงานเนาะ ใส่เลยผู้จี้เสียไปจี้เฮ็ดแนวกินข้าวเนาะเพราะว่าตอนเช้าอะไรกะ ใส่เลย
ตอนเช้าแล้วก็หิวเว้ย
โอ้บ่แม่นเคียงบ่นั่นน่ะ
<laughs> คือว่าว่ามันรุดเนี่ยตอนเช้าแล้วกะข้อยว่าหิวเว้ย
อืมหมดแล้วหมดแล้วมีดน่ะ
หิว มี
บ่แม่นน่ะ ผ้านี่
ใช่เลย
มา
เขาเจ้าว่าสิทอดผู้ลางคนเพราะว่า
สิ ทอดหนังดิ
บ่สิทอดเฮ็ดเบิดเลยว่าซั่น
ว้ายทอดได้ได้สัก
<laughs>
มันบ่แม่นไดไปทอดดิ
เอ้า ทอดแล้วก็ตำบักหุ่งว่าซั่นถ้าเกิดว่าเราไปลาบไปหยังนี่ มันสิบ่เบิดว่าซั่น
มันบ่หมด มันบ่
ลาบนี่เฮ็ดอันนั้นนี่ ล้วนนี่หยังนี่แล้วแต่นะ
ทอดแต่หนังมัน
เออให้ทอดก็ทอดแต่หนังก็ทอดเป็นบางส่วน ไผเนี่ยสิ
แต่หนังก็ทอดเก่งมันได้
มีแหล้วคนเว้าเนาะ
ไผเนี่ยสิกิน มันหมูยังพอแห้งเนี่ยเนาะ
ใช่
เอ้าทอดแล้วเขาก็ตำบักหุ่ง คนสิกินหลายกว่าเขาว่า
โอ้ย บัดกินแบบบ่สดน้ำนี่
เฮาว่ากระดูกมันก็อบเอา
เนาะ ต้มข้าวเปียกว่าซั่นเนาะตอนนั้นน่ะเนาะ ตอนแลงหั้นนะ
โอ้ยตะกบก็ไอ้กาหลังอยู่ไอ้เนี่ย กาอยู่เอาหนังออกบ่ บ่ออกเนาะ ซอยแล้วเนาะ